เรื่องม็อบชนม็อบไหมครับเห็นเด็กอาชีวะออกมาขยับแล้วนะครับจากผู้ปกครองท่านหนึ่งนะครับ
อืม อืม ครับ
ผมก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับส่งสารไปคือคืออาจารย์ผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนเออผมเนี่ยมีโอกาสคลุกคลีกับ
อืม อ๋อ
คนอาชีวะเยอะนะครับเพราะว่า
อ๋อคุณสายช่างสายช่าง
เพราะว่าตอนที่ทำงานในบริษัทอยู่เนี่ยนะครับทางบริษัทก็มีการรับนะครับสายช่างสายอาชีวะเนี่ยเข้ามาเข้าร่วมงาน
ครับ อืม ครับ
กับบริษัทเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งผมสามารถพูดได้เลยว่า
อืม
เด็กอาชีวะบ้านเรานะครับมีศักยภาพแล้วก็มีส่วนผลักดันให้อุตสาหกรรมของประเทศไทยเนี่ยก้าวไกลมาได้
อืม
หลายคนไม่อยากจะเชื่อนะครับตอนที่ผมทำงานอยู่ การเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ให้หุ่นยนต์ทำงานทั้งหมดเนี่ย
อืม ครับ
ทำโดยเด็กที่จบอาชีวะ
ครับ
นะครับจบสายปวสเนี่ยเป็นคนที่เขียนโปรแกรม พี แอล ซี
อืม
สั่งให้หุ่นยนต์ทำงานได้เป็นคนเขียนโปรแกรมที่ทำให้ระบบอัตโนมัติในโรงงานทำงานได้นะฮะดังนั้นผมเห็นศักยภาพทีนี้พอพูดเรื่องศักยเรื่องอาชีวะกับการเมืองเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถาบันไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นมัธยมนะครับสายสามัญนะครับสายอาชีวะหรือว่าเอ่อเป็นนักศึกษานิสิตในมหาวิทยาลัย เราทุกคน มีส่วนผลักดันให้ประเทศไทยไปดีกว่านี้ได้
ครับ ครับ
นะครับเราเป็นเจ้าของอนาคตร่วมกันผมอยากยกตัวอย่างให้เห็นถึง การเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่
อืม
คนหนุ่มสาวใน กรณีของ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก ในกรณีของ สิบสี่ ตุลา สองห้าหนึ่งหก เนี่ยคนที่เป็นเรี่ยวแรงแข็งขันที่เป็นกาดให้กับผู้ชุมนุมที่เป็นแนวหน้าของการชุมนุมก็คือ กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มาจากสายอาชีวะ
อาชีวะครับ
นะครับซึ่งในกรณีนั้นเนี่ยมันมีหลายเคสมากที่น่าจะจดจำนะอาจารย์
อืม
เคสที่คนที่ลงไปนอนบนถนนขวางรถถังเนี่ยคนนั้นก็เป็นอาชีวะ
อืม ครับ
นะครับตอนที่รถถังจอดคนที่เข้าไปถอดสลักหรือรถถังทำให้รถถังมันวิ่งไม่ได้เนี่ย
อืมอืม อืม ครับ
ก็เป็นเด็กอาชีวะเพราะเด็กมหาลัยทำไม่เป็น
ครับ ครับ
เรียนทฤษฎีแต่เด็กอาชีวะเนี่ยไปถอดรถถัง
ครับ อืม
นะครับถอดสลักถอดชิ้นส่วนรถถังทำให้มันวิ่งไม่ได้
อืม ครับ
นะครับดังนั้นในประวัติศาสตร์ของการผลักดันต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยนะครับมี การร่วมกันของทั้งนักเรียนของทั้งนิสิตนักศึกษารวมถึงนักเรียนสายอาชีวะด้วย
ครับ
นะครับในประวัติศาสตร์ของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาตลอดดังนั้นอย่าให้ใครกล่าวอ้างนำชื่ออาชีวะไปเพื่อเอาไปจัดตั้งให้เกิดสถานการณ์ม็อบชนม็อบ
อืม
ผมต้องเรียนทุกคนว่าม็อบชนม็อบเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่พวกฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ถือครองอำนาจอยู่ต้องการเห็นอยู่แล้ว
ครับ
เพราะถ้าไม่มีม็อบชนม็อบ
อืม
จะไม่มีเงื่อนไข
ทหารแทรกไม่ได้
แทรกแซงไม่ได้จะไม่มีเงื่อนไขให้ทหารแทรกแซงไม่มีเงื่อนไขให้เกิดรัฐประหาร
ทหารแทรกไม่ได้ ครับ
ถ้าเราย้อนกลับไปดูในเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การรัฐประหารครั้งนั้นนะครับข้ออ้างของการรัฐประหารครั้งนั้นคือ กลัวว่าจะมีความรุนแรง
อืม ครับ
ระหว่างประชาชนสองฝั่ง
ครับ
นึกออกไหมฮะก็คือเกิดจากสถานการณ์แบบนี้เหมือนกัน
ห้าเจ็ดก็เหมือนกัน
ห้าเจ็ดก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกันหกตุลาหนึ่งเก้าก็เหมือนกัน
นะครับ ก็เหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นฝากนะครับ นักเรียนอาชีวะทุกคนนะครับลุกขึ้นมาส่งเสียงของคุณเองให้ดังๆว่าในภาวะที่ชี้เป็นชี้ตายในภาวะที่สำคัญสำหรับประวัติสำหรับอนาคตของประเทศ เรายืนอยู่ที่ไหน เราอยากเห็นสังคมเป็นอย่างไรอย่าให้ใครมาแอบอ้างชื่อของพวกคุณ ลุกขึ้นมาส่งเสียงของพวกคุณด้วยตัวเอง
จริงคุณธนาธรพูดถึงเรื่องบทบาทในทางการเมืองในการต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยของนักเรียนอาชีวะเนี่ยตั้งแต่ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก
อืม
แล้ว สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก อย่างที่คุณธนาธรว่ามามีการผนึกกำลังจากนักเรียนนิสิตนักศึกษาทุกกลุ่มเลยนะครับผนึกกำลังกันเข้ามานะ
อืม อืม
แล้วพอทำสำเร็จเนี่ยคุณธนาธรรู้ไหมว่ารัฐไทยเนี่ยตัวแสบเลยครับ
อืม ครับ
พอรู้ว่าเขาผนึกกำลังกันได้ปุ๊บมันส่งคนเข้าไปครับ
เออ
นะงานในทางประวัติศาสตร์ของอาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐเนี่ยค้นคว้าเขียนเอาไว้เลยว่า
อ่าใช่ ใช่ใช่แผนชิงชาติไทยหรือเปล่าเนี่ย
ว่า ฮะมีการไม่ใช่ฮะก่อนเล่มเล่มเล่มเรื่องหกตุลาเขาเขาอธิบายไว้ชัดเจนเลยว่ามันมีการส่งคนเข้าไป
อะไร อ่า
ก่อกวนเพื่อให้มันมีการแตกแยกกันในกลุ่มอาชีวะนะครับแล้วจุดตัดที่เอาเป็นชนวนในการแตกแยกคือเหตุการณ์ที่สน.พระพลาชัยหลังจากนั้นเริ่มแตกนะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็เกิดการสร้างกลุ่มกระทิงแดงโดยพันตรีสุดสายหัสดินขึ้นมาไปเอาเด็กอาชีวะเข้ามาเข้าพวก
ครับ นี่กระทิงแดงนี่อยู่วิทยาป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนละ
ไม่ใช่นะโอเคโอเค
อันนั้นคนละอันกันนะฮะกระทิงแดงคนละเวอร์ชันนะครับ
อ่าโอเค
คือพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย แสดงว่าหน่วยงานความมั่นคงรัฐไทยเนี่ยมองออกเหมือนกันว่าถ้าผนึกกำลังกันเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
เขาจะไม่เหลือ
ใช่ใช่
ปีกเยาวชนอะไรของเขาเลย
ใช่ใช่
นะก็ไปแทรกซึมแทรกซึมจนทำให้แตกกัน
อืม
มันทำให้กลับตาลปัตรหลังจากผนึกกำลังกันตอนสิบสี่ตุลาหนึ่งหก
ครับ
หกตุลาหนึ่งเก้าปุ๊บแตกกันเอง
อืม
นะครับฝ่ายอาชีวะบางคนที่ยังเดินหน้าต่อสู้กับนิสิตนักศึกษาอยู่
อืม
ก็ไปเป็นการ์ดให้เหมือนเดิมและสุดท้ายโดนจับด้วยคือถ้ามีชื่อเสียงมากสมัยนั้นคือคุณโอริสาไอไอราวรรณวัฒน์
ครับ ครับ
นะนี่ก็เป็นแนวหน้าในการ
อืม
ดูแลการชุมนุมตลอดในขณะเดียวกันปีกอาชีวะอีกปีหนึ่งก็ไปตั้งเป็นกลุ่ม
อืม
กระทิงแดงขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาที่อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ในมหาวิทยาลัยรวมทั้งสายปวชปวสอาชีวะเนี่ยผมว่ารวมพลังกันได้
ใช่ ครับ ครับคือถ้าเราไปดูอย่างไอ้อะไรนะฮะพระจอมเกล้านะครับบางมดนะครับแล้วก็พระนครเหนือลาดกระบังเนี่ยนะครับ
ครับ พระนครเหนือ ลาดกระบัง ครับ
สิ่งที่เราเห็นในมหาลัยแบบนี้คือมหาลัยกลุ่มนี้เนี่ย จะมีคนที่จบปวส
อืม
แล้วไปต่อปตรีที่มหาลัยแบบนี้มากคือคนที่จบปวสแล้วไปต่อปตรีเนี่ย
ครับ อืม แม้เขายังมีเพื่อนอยู่นะยังมีรุ่นอยู่
ส่วนใหญ่จะไม่ไปต่อปตรีที่
อืมอืมอืมครับ
ธรรมศาสตร์หรือจุฬานะจะมาต่อที่ไอ้ไอ้เทคโนโลยี
ครับ ครับ
เขาเรียกอะไรนะจอมพระ
มหาวิทยาลัย
มหาวิทยาลัยนะครับ
เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะ
และแล้วก็ลาดกระบังนะครับ
ทีนี้ ทีนี้ดังนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่ามันมีความสัมพันธ์ในเชิงเพื่อนอยู่นะครับดังนั้นก็อยากจะฝากพวกเรานะครับให้
ใช่
พูดคุยกับเพื่อนๆอนาคตอยู่ในมือของพวกเราเองนะครับอย่าให้ใครมาปลุกปั่น อาชีวะแล้วทำให้อาชีวะกลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายขวา
ครับ
มาปราบปรามประชาชน
ครับ
อย่าให้ไปถึงจุดนั้นนะครับเราไม่อยากเห็นความสูญเสียเช่นนั้น
ครับ
เราไม่อยากให้อดีตที่มันเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าซ้ำรอยอีกนะครับ
สัปดาห์ที่แล้วเขาก็เริ่มเปิดตัวกัน
อืม
ใช้ชื่ออะไรนะกลุ่มสามพระจอม
ใช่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 
นะครับแล้วไปผนึกกำลังกับกลุ่มอาชีวะโค่นเผด็จการ
ครับ
นะครับก็ชุมนุมจัดชุมนุมด้วยกันบ่อยๆ
นะครับ